สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือเหรียญรุ่นแรกของ หลวงปู่บุญมา ฐิตเปโมนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเหรียญนี้ได้มาใหม่นะครับอาจจะไม่สวยเหมือนกับเหรียญที่แล้วนะครับผมแต่ว่า เหรียญ ก็ค่อนข้างหายากนะครับผมได้มากี่เหรียญกี่เหรียญก็จะพยายามมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบนะครับผมว่ามีความแตกต่าง เหมือนหรือไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับผมในเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับผมเนื้อเดียวกันแต่ว่าที่ยังไม่เคยรีวิวจริงๆที่เป็นเนื้อตัวท็อปจริงๆก็คือเนื้ออัลปาก้านะครับผมวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไม่สวยเท่ากับที่เคยรีวิวไปเหรียญที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆรับชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกับผมเลยครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่บุญมา ฐิตเปโมนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเหรียญรูปทรงไข่นะครับผมขอบเหรียญยก3ชั้นนะครับผมตรงกลางจะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับผมด้านนอกแล้วก็ด้านในสุดนี่ฮะเป็นขีดเฉยๆนะครับผม ตัวหนังสือเขียนหลวงปู่บุญมา ฐิตเปโมนะครับ หลวงปู่บุญมาในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ นี่ครับเหรียญนี้ก็ยังพอ ยังมี ผิวน้ำยาดำนะครับผมติดอยู่ในร่องส่วนลึกนะครับผมส่วน ที่เป็นส่วนนูนไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือแล้วก็ หน้าของหลวงปู่นะครับผมก็จะมี สึกไปบ้างหลุดไปบ้างนะครับผมบล็อกเคลื่อน เล็กน้อยนะครับผมที่แก้มของหลวงปู่นะครับผมปรากฏเป็นขีดที่ฝั่งขวามือนะครับผม เหรียญส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับผมแต่เนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ขยื่นนะครับผมก็จะเห็นเป็นรอยหยักแบบนี้นะครับ มาชมด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเป็นยัน ลักษณะยัน5นะครับผมนะโม พุทธาปกติเนี่ยฮะจะมีคำว่ายะนะครับผมเป็นยันพระเจ้า5พระองค์ฮะอยู่ตรงกลางแต่ว่า เหรียญรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นี่ ไม่แน่ใจว่า จะให้หลวงปู่จารอีกทีหรือว่าเป็นการแกะพิมพ์ตกนะครับผม ตัวหนังสือด้านบนมะอาอุนะครับผมแล้วก็อิสวาสุนะครับ ตัวหนังสือที่เขียนไว้รอบนอกก็คือวัดสิริสาลวัน อำเภอหนองบัวลำพูปัจจุบันนี้เป็นจังหวัดแล้วนะครับผม สมัยเมื่อก่อนนี้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีนะฮะเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 06 นะครับผมก็เลยเขียนอำเภอหนองบัวลำพูนะครับ จังหวัดอุดรธานี นะครับในวาระทำบุญอายุครบ5รอบนะครับผมของหลวงปู่ ผิวเหรียญ ขอบตัดด้านข้างนะครับ ขอบตัดด้านข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เนื้ออันบาก้าหรือว่าเนื้อทองแดงนี่ฮะผมเคยเทียบขอบตัดนะครับผมครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นขอบตัดตัวเดียวกันนะครับ เนื้อหานิยมก็คือเนื้ออันปาก้านะครับผม อันปาก้าจะเป็นอันปาก้าที่ผ่านอายุเวลามาน่าจะ50 กว่าปีเกือบ60 ปีครึ่งร้อยปีโดยมากแล้วก็จะเป็นสีหม่นนะครับผมหายากนะฮะที่จะเป็นผิวกระจกนะครับผมแต่ด้วยอายุการเวลาไม่ว่าจะเก็บดีขนาดไหนเนี่ยผิวโดยมากแล้วก็จะไม่เป็นผิวกระจกสีขาวเหมือนกับอันปาก้าในยุคปัจจุบันนะครับผมจะออกอมเหลือง เล็กน้อยนะครับผมสำหรับเนื้ออันปาก้า อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมเนื้อทองแดงนี่มีทั้งที่เป็นกระไหลเงินแล้วก็กระไหลทองนะครับผมแล้วก็เป็นกระไหล เป็นลงยาดำแบบนี้นะครับผม เอาพอสังเขปนะครับผมจริงๆเคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวถ้าได้เหรียญที่เป็นเนื้ออันปาก้าหรือว่าเหรียญ อยู่ในสภาพ ที่ แตกต่างกันออกไปก็จะนำมารีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่ ชอบส่วนตัวด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเหรียญที่คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน่าที่จะมีไว้ในครอบครองนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่พุทธคุณดีนะครับผมแล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับพุทธคุณเหรียญนี้มีมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ ขาดการประชาสัมพันธ์นะฮะทำให้ เหรียญมีราคาไม่สูงนะครับผมสามารถจับต้องได้นะครับผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคนที่ชอบเหรียญ พุทธคุณดีๆนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ